เอาออกเฉยคุณผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นตู้สุ่มแปดทีอีกแล้วคุณผู้ชมครับคราวนี้มีชุดเก่ากลับมาคุณผู้ชมครับเราก็จะมาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรคุณผู้ชมแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมกดติดตามพี่หน่อยนะครับจะแสน sub แล้วเราจะร่วมเป็นสักขีพยานในการแสน sub ไปด้วยกันนะคุณผู้ชมครับโอเค ไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมคุณผู้ชมครับก็จะอยู่นี่คุณผู้ชมนี่แปดทีการันตีอีกแล้วคุณผู้ชมครับอยู่เจ็ดวันคุณผู้ชมครับของรางวัลที่มีคุณผู้ชมครับก็จะมีชุดนึงชุดมาเฟียคุณผู้ชมครับผมมีแล้วคุณผู้ชมชุดนี้ ก็สำหรับชุดนี้ผมก็มีแล้วทรงผมมันเท่ดีคุณผู้ชมครับ หลักๆคุณผู้ชมครับดูกางเกงอะไรอย่างงี้อ๋อ เสื้อคุณผู้ชมโหเป็นไงเปิดแต่อยากได้ลายสักข้างในมากกว่าคุณผู้ชมไม่อยากได้เสื้อคลุมถ้าถอดเสื้อคลุมออกลายสักข้างในน่าจะสวยคุณผู้ชมครับ ก็นะครับเป็นเสื้อมังกรนะคุณผู้ชมมังกรทองสีขาวนะคุณผู้ชมซ่อนเกราะด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยคือสุ่มวันนี้นะคุณผู้ชมแถมฟรีชุดผู้หญิงกับทรงผมคุณผู้ชมก็คือได้ครบคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ย ได้ของผู้หญิงด้วยคุณผู้ชมแต่ผมว่าสีชมพูไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชมนะในมุมมองผมอะ ผมว่าสีชมพูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่คุณผู้ชมกับสีขาวตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นชมพู ยังไงอะมันมันไม่ตัดกันกับขาวทองคุณผู้ชมมันดูแบบมันดูจืดๆไปคุณผู้ชมครับ นะครับแล้วก็มีเป็นตัวอะไรตัวปืนคุณผู้ชมถาวรคุณผู้ชมห้าอันคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสเก็ตบอร์ดไม่มีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมเป็นเหมือนกับว่าหยินกับหยางคุณผู้ชมความมืดกับแสงสว่างแล้วก็หน้ากากนี้คุณผู้ชมก็คือหน้ากากพืชคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเคยมายังคุณผู้ชมแต่ว่า เอาจริงๆผมชอบนะผมค่อนข้างชอบหน้ากากคุณผู้ชมครับคือแบบในเซตเนี้ยในตู้เนี้ยผมชอบหน้ากากสุด มีหน้ากากที่ผมชอบที่สุดคุณผู้ชมผมว่ามันดูแบบ เออมันดูดีอ่ะคุณผู้ชมหน้ากากอ่ะสำหรับผมคุณผู้ชมครับในมุมมองผมความคิดของผมเฉยๆนะคนอื่นอาจจะไม่คิดเหมือนผมแต่ผมมองว่าหน้ากากอะดูดีคุณผู้ชมชุดไม่อยากได้เลยอยากได้หน้ากากมากกว่าผมจะสุ่มเอาหน้ากากครับคุณผู้ชมผมคิดว่าคืออัตราในการออกหน้ากากมันน่าจะเยอะกว่าอัตราในการออกไอ้นี่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหน้ากากกันคุณผู้ชมโอเคก็นะครับหลายคนอาจจะสงสัยเอ้ยพี่ครับหมดตู้เท่าไหร่คุณผู้ชมว่าพี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมดตู้เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมแล้วค่อยไปสุ่มกันนะครับก็เดี๋ยวน้องๆจะสงสัยกันนะคุณผู้ชม ขึ้นบอกขึ้นหน้าจอแล้วคุณผู้ชมโอเค หมดตู้คุณผู้ชมครับก็ เท่าที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ล้อเล่นนะคุณผู้ชมเก้าเพชรนะครับบวก ยี่สิบเก้าคุณผู้ชมบวก สี่เก้าบวก เก้าเก้าบวกหนึ่งเก้าเก้า บวก สามสี่เก้า บวก สี่เก้าเก้าบวกห้าเก้าเก้า เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เพชรคุณผู้ชมครับคือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เพชรคุณผู้ชมครับคิดว่า คือแบบถ้าหักรอบหลังไปลบไอ้เนี่ยถ้าเกิดผมจะเอาแค่นั้นผมไม่เอาชุดเนี่ยผมกล่าวว่ายังไงหมดตู้มันต้องเล่นชุดสองชุดนั่นแน่ๆเราก็มาลบคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราไม่เอาชุดล่ะจะเหลือเท่าไหร่คุณผู้ชม จาก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสองคุณผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสองเหลือลบ เราไม่เอาชุด เราลบไปห้าร้อยเก้าลบอีกสี่เก้าเก้า อ่ะเท่ากับเจ็ดร้อยสามสิบสี่เพชรคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบว่าไม่เอาชุดคุณผู้ชมจะเหลือแค่เจ็ดร้อยสามสิบสี่เพชรเพราะฉะนั้น เราก็จะทำการไม่เอาชุดคุณผู้ชมนี่ กดตรงนี้ออกคุณผู้ชมครับนี่แต่มันกดชุดออกไม่ได้ผมจะเอาแค่ตรงนี้คุณผู้ชมแต่มาดูคุณผู้ชมว่าผมจะหมดถึงเจ็ดร้อยสามสิบสี่เพชรหรือเปล่าคุณผู้ชมในการสุ่มครั้งนี้คุณผู้ชมครับดูซิว่าผมจะได้ หน้ากากนี้ก่อนหรือว่าผมจะหมดเพชรก่อนคุณผู้ชมครับผมว่านะคุณผู้ชมครับเพราะว่าชุดผมมีแล้วอันหนึ่งไม่แน่มันอาจจะออกชุดเลยก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่า อ่าไปออกเศษคุณผู้ชมครับนี้ ไปแล้วคุณผู้ชมเก้าเพชรแรก จังหวะนี้ อันนั้นแน่ ไม่ออกของที่ผมอยากได้คุณผู้ชมไปออกอย่างอื่นคุณผู้ชมครับดูดิต่อไปผมว่าอาหารแมวต้องออกแน่เลย ผมจะหมดถึงเจ็ดร้อยไหมเนี่ยนั่นไง เอาแล้วคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ ไม่ตกปืนก็ตกเลยมันผมว่าหน้ากากไม่น่าจะออกง่ายๆนั่นไง เฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> คือ เหมือนรู้ว่าพอเราอยากได้อะไรปุ๊บมันจะไม่ออกคุณผู้ชมครับเที่ยวนี้ คิดว่าอะไรให้ทายให้ทายเล่นๆกับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมลองทายเล่นๆกันว่ามันจะออกอะไร ระหว่างตัวปืนกับไอ้นี่คุณผู้ชม ถ้าออกชุดมานี่คือแบบโคตรเลยคุณผู้ชมคือโคตรเลยแบบถ้าเป็นคนอื่นอาจจะดีใจแต่ผมแบบผมไม่อยากได้ <laughs> คือผมว่าไอ้นี่น่าจะมีค่ากว่าตั๋วคุณผู้ชมผมเดาว่ามันต้องออกตั๋วไม่ออกไอ้นี่หรอกจริงๆมา เอาออกเฉยคุณผู้ชม เยี่ยมคุณผู้ชมครับโอเคออกชุดก็เอ้ยออกหน้ากากก่อนเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเท่ากับผมประหยัดไปเท่าไหร่เนี่ย คือผมเสียไปเท่าไหร่คุณผู้ชมคำนวณว่าครั้งต่อไปคือ สามร้อยสี่สิบเก้าเพชรแสดงว่าต้องลบอีกสามร้อยสี่สิบเก้าเพชรคุณผู้ชม สาม สี่เก้า โอเคผมหมดไปสามร้อยแปดสิบห้าเพชรคุณผู้ชมได้หน้ากากมาแล้วคุณผู้ชมถามว่าพี่เอามาทำไมครับพี่ไม่ค่อยได้ใส่พี่ใส่แต่หน้ากาก อันนี้อย่างเดียวคือพี่เอาไว้เฉยๆเผื่อพี่แบบเออนึกคือคุณผู้ชมเผื่อพี่อยากเปลี่ยนคุณผู้ชมครับเผื่อพี่แบบเออเฮ้ยหัวโล้นนี่หว่านี่เราก็แบบว่าเอออยากใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับคือแบบ ไหนเอ่ยหายไปไหน <laughs> เดี๋ยวหาแฟชั่นคุณผู้ชม แฟชั่นคุณผู้ชมนี่ เป็นไงคุณผู้ชมมีผมในทันทีคุณผู้ชมครับเป็นไง ยาปลูกผมสูตรใหม่คุณผู้ชมครับคือใส่ปุ๊บมีผมปั๊บ <laughs> อยู่ในโหมดของหน้ากากเหรอไม่ได้อยู่ในโหมดหมวกนะคุณผู้ชมทำไมมันอยู่ในโหมดหน้ากากอ่ะ มันก็จะใส่ผ้าปิดปากอะไรไม่ได้คุณผู้ชมมันอยู่ในโหมดนี้เฉยเลยคุณผู้ชมครับคือแบบน่าเสียดายถ้ามันอยู่ในโหมดหัวเนี่ยผมจะใส่หน้ากากอื่นมากันได้คุณผู้ชมแต่ว่ามันอยู่ในโหมดหน้ากากคุณผู้ชมไม่สามารถใส่หน้ากากอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็โอ้น่าเสียดายอยู่เหมือนกันมันไม่เปิดปากมันไม่ปิดปากคุณผู้ชมมาใส่โหนดใส่อะไรไม่ได้เหลือของแต่งหน้ามีอะไรที่น่าใส่ไหม อืม ไม่เห็นหมดเลยคุณผู้ชม เฮ้ยปากแดงนี่มีหนวดเขา เออดูเข้มดีคุณผู้ชมประมาณนี้ผมว่าเข้มอยู่นะ น่าสนใจคุณผู้ชมสำหรับนี่โอ้โหเป็นไงคือผมว่าหมวกมันสวยคุณผู้ชมผมก็เลยแบบสุ่มหมวกคุณผู้ชมไม่สุ่มอะไรอย่างอื่นนะเพราะว่าผมมองว่าเออเฮ้ยอย่างอื่นมันไม่ค่อยสวยเท่าหมวกคุณผู้ชมผมก็แบบเฮ้ยอยากได้หมวกอะไรมากกว่าคุณผู้ชมก็เลยมาสุ่มเอาคุณผู้ชม ก็โอ้โหสีกระสูงยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย เดี๋ยวรอไปเก็บทีเดียวดีกว่าคุณผู้ชม เออรับของในแคนก่อนคุณผู้ชม รอคุณผู้ชมรอเก็บแป๊บนึงมีใครขอเข้า clan ไหมไม่มีใครขอเข้า clan เลยช่วงนี้ รอไปเก็บทีเดียวคุณผู้ชมครับขั้นนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บเลยตอนนี้เพิ่งสองอาทิตย์ผมรออาทิตย์ที่สามแล้วผมก็เก็บทีเดียวเพราะว่ามันจะได้ทำทีเดียวพวกภารกิจอ่ะมันมีบางภารกิจมันต้องทำในที่เดียวกันอย่างเช่นเนี่ยลงเล่นโหมดสี่สี่คุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยลงเล่นโหมดสี่สี่ แล้วก็ยิงหัวลงเล่นโหมดสี่สี่ใช้ ice wall ลงเล่นโหมดสี่สี่ทำ damage ชมนั่นแหละคือแบบมันเป็นภารกิจที่ว่าเป็นภารกิจร่วมเนี่ยลงเล่นโหมดสี่สี่ใช้ปืนลูกซองเล่นโหมดสี่สี่สิบครั้งนะครับก็คือมันลงเล่นโหมดสี่สี่สิบครั้งมันก็มีโอกาสที่จะทำภารกิจลงเล่นโหมดสี่สี่ใช้ ice wall หรือว่าลงเล่นโหมดสี่สี่เพื่อ สร้างความเสียหายได้คุณผู้ชมมันเนี่ยสร้างความเสียหาย หนึ่งพัน หน่วยคุณผู้ชมในหนึ่งเกมคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าเป็นภารกิจที่คาบเกี่ยวกันก็เลยว่าไว้รอทำทีเดียวดีกว่าพอถึงเวลาภารกิจเปิดหมดปุ๊บผมไปทำทีเดียวได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดภารกิจยังล็อกอยู่เนี่ยเราไปทำตอนนี้เราจะไม่ได้คุณผู้ชมภารกิจอ่ะคือเราทำตอนนี้เราจะไม่ได้คุณผู้ชมต้องรอให้มันเปิดก่อนเนี่ยเรามีภารกิจโหมดสี่สี่ สังหารศัตรูห้าสิบคนเนี่ยถ้าเกิดภารกิจเปิดปุ๊บมันจะนับรวมคุณผู้ชมครับที่เราทำเนี่ยคือมันจะนับรวมเป็นแบบเออทีเดียวอ่ะคือประมาณประสบการณ์ในการทำตุมเดียวได้ภารกิจทั้งหมดคุณผู้ชมประมาณนั้นนะครับผมก็ เอาไว้เราทำทีเดียวดีกว่ามันจะได้คุ้มๆคุณผู้ชมครับผมชอบแบบ คือแบบ skill หมู่อะไรคุณผู้ชมอ่ะไม่ชอบแบบเวลาสายเดียวคุณผู้ชมครับประมาณนั้นนะครับก็คือปกติถ้าเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผมจะเน้นลาก monster แล้วก็ตีทีเดียวคุณผู้ชมประมาณนั้นมันจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่านะคุณผู้ชมครับชื่นชอบความคุ้มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีที่อยู่มานานคุณผู้ชมไม่หายไปสักทีคุณผู้ชม จี เอ็ม ก็คงตั้งใจจะแจกปืนนะครับแต่ไม่ได้ปืนสักทีเลยคุณผู้ชมเศร้าเลยคุณผู้ชม คือแบบ เป็นกิจกรรมหมู่ที่อยู่นานมากคุณผู้ชม เออออกไม่ได้ไม่ออกก็ได้ ไหนเอ่ย เอากดผิดแล้วกด Cookie Run นะคุณผู้ชมช่วงนี้ติด Cookie Run ซะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมไม่มีอะไรแล้วกิจกรรมนี้ก็ไปแล้วคุณผู้ชม หมดไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยคุณผู้ชมครับถ้าแสน sub แล้วอาจจะมี มีอะไรไม่รู้อุบไว้ก่อนคุณผู้ชมครับโอเคไปแล้ว